ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับมิยูมิยูกันนนัทนะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันเสาร์เป็นช่วงวันหยุดยาวนะคะ ก็ สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมามิวยุ่งมากๆเลยนะคะ แทบจะไม่ได้ทำความสะอาดบ้านเลย ไม่ใช่แทบจะจิแทบไม่ได้ทำเลยนะคะ ทุกคนก็ทำแค่ล้างจานแล้วก็ซักผ้านะคะทำความสะอาดเฉพาะสิ่งเล็กๆน้อยๆมาก ไม่ได้ big cleaning เลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมา big cleaning กัน แล้วก็จะมาแอปเอ้ย แล้วก็จะมารีวิวแอปแม่บ้านนะคะ จาก bTaskee ด้วยนะคะ ก็อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะทุกคน no sponsor นะคะ มิวจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวมิวจองคิวไว้ตอนบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นนะคะ แม่บ้านเขาก็จะทำทั้งหมดสามชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแม่บ้านเขาจะทำความสะอาดได้ดีแล้วก็สะอาดแล้วก็เรียบร้อยแค่ไหน จริงๆมิวเคยใช้บริการแอปนี้นะคะ ครั้งนี้น่าจะครั้งที่สามที่สี่แล้วนะคะ ทุกครั้งที่ผ่านมาก็โอเคเรียบร้อยหมดเลย แต่ว่าครั้งนี้ก็คือบ้านรกมากๆไม่ไหวจริงๆนะคะทุกคนก็ ช่วงนี้มิวมี plan ที่จะติดวอลเปเปอร์ข้างล่างด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมี plan ที่จะทำสวนด้วยบ้านมันก็จะรกๆเซอร์ๆหน่อยนะคะ ทั้งหน้าบ้านในบ้านตัวบ้านนะคะ ตามภาษาสาวโสดนะคะทุกคนก็ เดี๋ยวเรารอแม่บ้านนะคะ ช่วงบ่ายสองแล้วเดี๋ยวมิวจะมาถ่ายรีวิวเอ่อ before after ให้ดูนะคะทุกคน เป็นในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็ อย่างที่เห็นเลยทุกคนค่อนข้างที่จะรกนะคะ ก็มิวเพิ่งย้ายโต๊ะทำงานลงไปข้างล่าง จริงๆมิวทำงานข้างบนนะคะ แล้วก็ เออ เปลี่ยนใจย้ายลงไปข้างล่างนะคะ เพราะว่ามิวอยู่บ้านคนเดียวนะคะ ช่วงนี้ก็ข้างบนมันก็จะรกๆอย่างนี้แหละ เพราะว่ามิวก็จะมีรื้อพวกเอกสารพวกของสำคัญลงไปข้างล่างนะคะ ก็คอนทงคอนเทนต์อะไรก็คือแทบไม่ได้ทำเลยนะคะ ช่วงนี้ ก็เก้าอี้ที่มาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเอามาคั่นประตูนะคะ เพราะว่าลมมันแรงนะคะทุกคน อันนี้ก็หลังบ้านนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้อากาศดีมากนะคะ ทุกคนก็มีลมผ่านตลอดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวส่วนข้างบ้านเราอยู่ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะ เอ่อไปดูต้นไม้กันถ้าวันนี้ทันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะหยุดยาวกลับต่างจังหวัดกันหรือเปล่านะคะ ทุกคนไปดูต้นไม้ก็ไม่มีใครช่วยทำสวนอีกนะคะ ปัญหาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ มิวหลังหักเนาะก็เลยแบบแทบไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะคะ ก็จะจ้างพี่แม่บ้านเอานะคะ เดือนละครั้งนะคะ แต่ว่าก็ถ้ามีเวลานะคะส่วนมากมิวก็จะเก็บเองเพราะมิวรู้สึกว่า <laughs> เวลาที่เราเก็บของเองอะคือเราหาเจอง่ายไงว่าเราหยิบวางอะไรไว้ตรงไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ก็ห้องนอนเล็กไม่ค่อยรกอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีใครอยู่ห้องนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัวก็ห้องแต่งตัวก็คือรกมากเลยนะคะ พอดีมิวรื้อเอกสารบลาบลาบลานะคะ เอาลงไปข้างล่างเนาะ แต่ก็ยังจัดไม่เสร็จเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันต่อนะคะ ข้างล่างก็รกมากๆ อันนี้ก็จะเป็นฉี่นะคะ คุณเบลคุณแอบฉี่เหรอคะ คุณแอบฉี่เหรอ เนี่ยค่ะทุกคนก็จะมีทั้งขนแมวนะคะ แล้วก็ สภาพนะคะ ทุกคน ก็รกมากๆเลย ตามภาษาสาวโสดนะคะ ตอนนี้พี่แม่บ้านมาแล้วนะคะจากแอป bTaskee ก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำส้มนะคะไปให้พี่เขานะคะ ก็ส่วนพี่ข้างนอกนะคะ คือเขาจะมาดู หน้างานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดวอลเปเปอร์ข้างล่าง สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็น after นะคะทุกคน ก็สะอาดมากๆนะคะ พี่เขาล้างจานให้ด้วยนะทุกคน เออ พี่เขาล้างจานให้ด้วยนะคะ เรียบร้อยเลย ตรงนี้ก็รกนะคะ เดี๋ยวมีเวลาว่างเราจะจัดครัวเราใหม่นะคะ ตอนนี้ทีละอย่างก่อนนะคะทุกคน คือสะอาดมากแล้วกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมากๆนะคะ เมื่อกี้ห้องแต่งตัวก็ ตอนนี้ก็ดูดูดีขึ้นนะคะ พี่เขาก็ วางของให้ ส่วนห้องนอนเราก็ สะอาดเรียบร้อย หมดจด ในส่วนของการรีวิวนะคะ จากจ้างแม่บ้านจากแอปแม่บ้าน อะไรนะ bTaskee เออ ก็รู้สึกว่า พี่เขาทำงานเรียบร้อยนะคะ ก็พี่เขาก่อนจะกลับนะคะ พี่เขาก็ให้เราตรวจงานก่อนนะคะ ทุกคนซึ่งโอเคแหละเรียบร้อยมากว่าเมื่อกี้มันรกนะคะ ก็ฝุ่นไม่มีเลยนะคะ ขนแมวขนหมาก็คือไม่มีเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆนะคะ น้ำยาถูพื้นที่เขาใช้ก็ แล้วพี่เขาก็น่ารักนะคะ สุภาพแล้วก็พูดจาดีด้วยนะคะ ก็เต็มสิบให้สิบไปเลยแล้วกันเนาะไม่หักในราคาแค่หกร้อยหกสิบบาทนะคะ ทุกคนมิวเป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะคะ ก็พี่เขาก็ดูแลทั้งห้องโถงข้างล่างนะคะ แล้วก็ห้องครัวล้างจานให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตู้เตียงโต๊ะเตาแก๊สก็คือดูแลหมดทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีห้องนอนสองห้องนอนนะคะ แล้วก็ห้องแต่งตัวหนึ่งห้อง ห้องน้ำสองห้องนะคะ เออก็โอเคโถงบันไดอะไรคือเรียบร้อยหมดเลยนะคะ สะอาดก็ในส่วนของวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะไปลองใช้งานหรือว่าแบบไม่มีเวลาว่าง หรือไม่รู้จะแบบจะจัดบ้านยังไงดีนะคะ ก็ลองโหลดแอป bTaskee นะคะมาได้ มันก็จะมีหลายแบบมีแบบคอนโด หรือมีทำความสะอาดโซฟาหรือมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นบ้านเดี่ยวพื้นที่เท่าไหร่หรือเราจะระบุเองก็ได้นะคะ ว่าให้ทำกี่ห้องทำห้องไหนบ้างนะคะ ก็ลองโหลดมาใช้งานดูนะคะ ทุกคนในราคาประมาณนี้มิวว่าโอเคเลยนะคะ ก็ซื้อความสะดวกสบายนะคะสำหรับวันนี้นะคะมิวไปก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ